ป้าอยากรู้ว่าเด็กๆวัยรุ่นที่เนี่ย Year สิบเอ็ด เนี่ยเขาทำอะไรกันอะที่
ไปในคลาสตอนที่เราออกมาแล้วก็คุยแบบว่าบางทีเราก็คุยเรื่องคนอื่น
<laughs> นินทาใช่ไหมคะ
อือฮึนินทา
<laughs> เพื่อนส่วนใหญ่มีมีแฟนมีแฟนหรือยังถ้า
มีเขาก็มีแล้ว
year เหรอแล้วปกติ
อืมบางคนก็มีแฟนแบบว่าเขาเป็นสิบเก้าแล้ว
เพื่อนร่วมห้องเราเนี่ยปกติไม่ค่อยแบบว่าเป็นแฟนกันเลยไม่ค่อยมีใช่ไหม
ไม่ค่อยมีเพราะว่าถ้าเกิดเป็นโรงเรียนเดียวกันทุกคนก็ชอบเสือก <laughs>
<laughs>
อยากจะเป็นทนายค่ะ
อยากเป็นทนาย
อือฮึแบบว่าต้องเก่งใน English มันมีคลาสชื่อ Legal Study
อ๋อ
อันนั้นก็เป็นเหมือน law
แล้วเราทำได้ดีไหมก็แสดงว่ามีโอกาส
อือฮึ
อ๋อเก่งมากลูก
มันยากอยู่แต่ว่าก็ต้อง push ไง
เก่งมากใช่ใช่ใช่แล้วจะแบบติดต่อด้วยนะคะในอนาคตที่หลานสาวจะเป็นทนายนะคะ <laughs>
<laughs>
แล้วน้องเกรซมีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ
จริงเหรอ?